ค่ะลูกค้าตัวนี้จะเป็นงานไม้สักนะ สวยๆแบบนี้เลย รางไม้ประดู่นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นมินิ ยาวเมตรสิบ ชักหกสิบนะ อุปกรณ์ครบชุด ไกเป็นไกมี safe นะคะ ระบบไกนี่ใช้ได้เลย แน่นหนาแน่นอน เดี๋ยวเราไป test กันว่าหมานแค่ไหน ยังไม่ได้เป้าเรานะ จะเป็นตัวขวดโค้กโคตรหมานะลูกค้า หนึ่งเจ็ดเก้าเก้าเท่านั้น เดี๋ยวดูนะคะว่าหมานจริงป่ะ สาวกลับมา ปลาตัวเบลเลอร์เลยลูกค้า หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า คุ้ม มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะ